รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงเดือนพฤษภาคมสองห้าหกแปดนะครับซึ่งเดือนพฤษภาคมนี้ถือว่าเป็นเดือนที่มีความพิเศษมากๆเลยนะครับเนื่องจากมีดาวที่มีการย้ายราศีครั้งประวัติศาสตร์ถึงสามดวงเลยทีเดียวก็คือมีดาวพฤหัส ดาวราหู ดาวเสาร์นะครับซึ่งในทางโหราศาสตร์เนี่ยจะเรียกว่าดาวตรีเทพเนื่องจากว่าเป็นดวงดาวที่จะมีผลต่อสภาพชีวิตโดยรวมถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวและที่สำคัญดาวทั้งสามดวงนี้มีอัตราโคจรที่ไม่เท่ากันเลยนะครับดาวพฤหัสอัตราโคจรหนึ่งปีในหนึ่งราศีดาวเสาร์อัตราการโคจรสองปีครึ่งในหนึ่งราศีดาวราหูอัตราการโคจรหนึ่งปีครึ่งในหนึ่งราศี แต่ทั้งสามดวงนี้มาย้ายพร้อมกันในเดือนพฤษภาคมตรงนี้ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของแต่ละคนเลยทีเดียวนะครับโดยดาวราหูจะย้ายก่อนเลยวันที่ห้าพฤษภาคมตามด้วยดาวพฤหัสวันที่สิบสามพฤษภาคมและตามด้วยดาวเสาร์นะครับสิบเก้าพฤษภาคมซึ่งตรงนี้นะครับอาจารย์ได้ทำคลิปดาวใหญ่ย้ายเอาไว้เรียบร้อยและก็ดูดวงเจาะลงไปให้ว่าการเงินการงานความรักสุขภาพจะเป็นอย่างไรว่าถ้าทั้งสามดวงนี้ย้ายพร้อมๆกันแล้วหลังจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นอย่างไรใครยังไม่ได้ดูรีบไปดูด่วนเลยนะครับในช่องนะแล้วก็ยังมีคลิปเจาะลึกแยกออกไปอีกว่าราหูอย่างเดียวจะส่งผลอะไร เสาร์อย่างเดียวจะส่งผลอะไรและพฤหัสอย่างเดียวจะส่งผลอะไรก็ไปติดตามรับชมกันได้นะครับและอาจารย์ย้ำนะครับทั้งหมดที่พูดไปเนี่ยนะครับเป็นดาวจรดาวจรคือดาวที่โคจรอยู่บนท้องฟ้าจริงๆนะครับยังไม่ใช่ดาวในชะตากำเนิดของแต่ละคนนะผลการพยากรณ์จะดีจะร้ายเนี่ยขึ้นกับดาวในชะตากำเนิดนะครับว่ามีดาวอะไรมารับดาวที่ย้ายเข้าไปเจอกันถ้าย้ายเข้าไปเจอกันแล้วส่งผลทางลบมันก็จะส่งผลไม่ดีต่อดวงชะตาแต่ถ้าย้ายไปเจอกันแล้วส่งผลทางบวกก็จะส่งผลดีต่อดวงชะตาอย่างมากนะครับฉะนั้นใครที่อยากรู้ว่าดวงชะตาจริงๆจะเป็นอย่างไรอันนี้ต้องมาดูดวงส่วนตัวนะครับ
ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรมวิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลกใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นอยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจมและอีกหลายคนที่ขยันสิบปีก็ไม่รวยสักทีรู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อยขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line at Open Down
ลัคนาตุลพฤษภาคมสองห้าหกแปดนะครับ ชาวลัคนาตุลเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวศุกร์ในเดือนนี้ดาวศุกร์จะเริ่มโคจรเป็นปกตินะครับหลังจากที่โคจรวิปริตมาหลายเดือนทีเดียวนะส่งผลให้ทิศทางชีวิตของชาวลัคนาตุลเนี่ย จะมีทิศทางที่ดีขึ้นเนื่องจากว่าดาวประจำตัวก็ยังได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์เป็นมหาอุดอีกด้วยมหาอุดก็คือจุดที่ส่องสว่างที่สุดของดวงดาวเลยแล้วก็จะส่งผลดีให้กับดวงชะตาเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับอีกทั้งอิทธิพลดาวใหญ่สามดวงที่จะย้ายราศีพร้อมกันในเดือนนี้จะส่งการเปลี่ยนแปลงให้ชาวลัคนาตุลแบบรู้สึกได้ทีเดียวนะครับอาจารย์ได้ทำคลิปดาวใหญ่ย้ายไว้ให้เรียบร้อยนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยรีบไปดูด่วนเลยในช่องนะครับอาจารย์ได้วิเคราะห์ดวงทั้งแบบภาพรวมดาวย้ายสามดวงพร้อมกันเป็นการเงินการงานความรักสุขภาพนะครับแล้วก็เจาะลึกดาวใหญ่แต่ละดวงที่ย้ายครั้งใหญ่แบบสิบสองปีสิบแปดปีสามสิบปีดาวพฤหัสดาวราหูดาวเสาร์อย่างเงี้ยนะครับก็สามารถไปติดตามรับชมกันในช่องได้นะครับหนึ่งพฤษภาคมดาวพุธโคจรเสิร์ชเสิร์ชคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วมีกำลังมากเข้าสู่เรือนปัตตนิ ปัตตนิหมายถึงหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจานะหน้าที่การงานต่างๆจะได้รับความร่วมมือเกิดการเอื้ออาทรกันมากขึ้น ดาวพุธจะส่งกำลังนะครับได้รับการสนับสนุนจากบริวารให้มีความสบายอกสบายใจทีเดียว ห้าพฤษภาคมดาวราหูโคจรย้ายราศีครั้งใหญ่ในรอบสิบแปดปีนะครับเข้าสู่เรือนปุตตะและยังได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์เป็นเกษตราธิบดีหนักแน่นมั่นคงมีกำลังมากนะครับส่งผลให้ชาวลัคนาตุลเนี่ยจะเกิดการขับเคลื่อนเดินหน้าสิ่งใหม่ๆแนวคิดใหม่ๆแผนใหม่ๆบางคนมีอาชีพเสริมรายได้เสริมบางคนได้กระทำสิ่งอะไรที่วางแผนไว้นานแล้วได้ทำสักทีนะเกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับแล้วดาวราหูเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกชีวิตเลยนะบางคนย้ายถิ่นฐานย้ายที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สิบสาม พฤษภาคม ดาวพฤหัสโคจรย้ายราศีครั้งใหญ่ในรอบ สิบสอง ปีนะครับ และดาวพฤหัสเนี่ยเป็นตัวแทนของความสุขความเจริญ เป็นตัวแทนของความสิริมงคล ย้ายเข้าสู่เรือนสุภะ สุภะหมายถึงความสุขความบริบูรณ์ของชีวิต โอ้โห โดดเด่นมากๆเลยนะครับ ฉะนั้นตั้งแต่ สิบสาม พฤษภาคมเป็นต้นไป ชีวิตของชาวลัคนาตุลจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใหม่ ทั้งการงานทั้งการเงิน นำพาสู่ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองนะครับ สิบห้า พฤษภาคม ดาวอาทิตย์โคจรย้ายราศีเข้าสู่เรือนมรณะ ดาวอาทิตย์เป็นต้นกำเนิดของชีวิต จะชาร์จพลังให้กับดาวดวงอื่นๆนะครับ ส่งผลให้ชาวลัคนาตุลเนี่ยมีโอกาสเดินทางมากขึ้น บางคนมีโอกาสเดินทางไกล บางคนมีโอกาสเดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่พิเศษนะครับ บางคนมีโอกาสได้เดินทางเข้าร่วมพิธีศักดิ์สิทธิ์ และจะมีโชคมีลาภจากการเดินทางอีกด้วยนะครับ สิบเจ็ด พฤษภาคม ดาวพุธโคจรเสริฐอีกครั้งหนึ่ง เสริฐคือเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะครับ เข้าสู่เรือนมรณะและมาร่วมกับดาวอาทิตย์ จะส่งผลให้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ จะมีโอกาสดีมีกัลยาณมิตรมาเกื้อกูล นำพาสู่ความเจริญรุ่งเรือง ปัญหาอุปสรรคต่างๆ ก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่สมปรารถนานะครับ สิบแปด พฤษภาคม ดาวประจำตัวเริ่มเดินปกติอีกครั้งหนึ่ง มีกำลังมาก ส่งผลให้ชาวลัคนาตุลเนี่ยมีจิตใจฮึกเหิม มีความมั่นอกมั่นใจ มีทิศทางมีแสงสว่างในในการเดินนะทำให้แผนต่างๆที่วางแผนไว้ก็จะนำพาสู่ความสำเร็จในไม่ช้านะครับ สิบเก้า พฤษภาคม ดาวเสาร์โคจรย้ายราศีครั้งใหญ่ในรอบ สามสิบ ปี ดาวเสาร์เนี่ยเป็นตัวแทนของบาปเคราะห์ เป็นตัวแทนของความทุกข์ระทม ย้ายเข้าสู่เรือนอริ ตรงนี้จะส่งผลให้บางคนอาจจะรู้สึกกดดันบ้าง ในหน้าที่การงาน อยากเปลี่ยนแปลงงาน อยากทำอะไรใหม่ๆนะ ชาวลัคนาตุลจะทำอะไรก็วางแผนให้ดีคิดให้รอบคอบ หาที่ปรึกษาครูบาอาจารย์ เพื่อนสนิทมิตรสหายนะ คนที่เขามีความรู้ความสามารถก็ให้มาช่วยกันวิเคราะห์วางแผนในการตัดสินใจนะครับ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ดาวเกตโคจรย้ายราศีเข้าสู่เรือนการงาน ดาวเกตเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นตัวแทนของจิตญาณพิเศษ เป็นตัวแทนของแรงกระตุ้น จะส่งแรงกระตุ้นเข้าสู่เรือนการงาน หุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจามิตรสหายเพื่อนร่วมงานนะ ระวังอย่าใช้อารมณ์ในการคุยกัน มันอาจจะเกิดการปะทะเกิดการกระทบกระทั่งกันได้นะครับ เลขมงคลประจำเดือน ห้าหกสี่หนึ่งเก้า
ดูดวงกับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำแก้ปัญหาตรงจุดไม่มีสะดุดทุกช่วงเวลาของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพการค้าธุรกิจต่างๆอาชีพหลักอาชีพเสริม การเรียนการสอบแข่งขันเจาะลึกพร้อมคำแนะนำวิธีการแก้ไขแบบชัดเจนรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนเพราะการใช้ชีวิตลองผิดไม่ได้หากเลือกเดินทางผิดคือเสียหายเสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกใครที่พลาดไปแล้วกำลังเจอปัญหาหนักต้องการที่ปรึกษามาดูดวงกับอาจารย์กฤษณะมีคำตอบให้ทุกปัญหามีทางออกแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำตัดสินใจได้ถูกทางรู้เร็วสำเร็จเร็ว